งัดงัด
งัดงัดงัด
มาเด้อมาเบิง
งัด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 
วิธีการกล ก่อย
งัดงัด
ของแสบอีสานหากินยากแล้วมันอึดซุมื้อนี้
ต้องมีว่างัดงัดเดียว
โอ้ หัวใหญ่ๆ อุ้ยไม่เงาไม่เงาก็มีระวัง ไม่เงาก็กินได้แต่เราไม่กิน
โอ้โห
เป็นอย่าง แยกออกคุดแล้วแยกออกแยกออกเสร็จแล้วฝังไว้ปีหน้าปีฮื้อปีใดยังได้กินอีก อันนั้นหัวหนึ่งมันหลุดลงเพียงหนึ่ง หัวเก่ามันเน่าแล้ว เห็นไหมถ้าไม่มาขุดก็อย่างนี้แหละ
มันยังอยู่นี่
เปื่อย อืมว่าเอาฝังไว้อีกก็ได้เด้นี่
บ่แม่น
หัวเก่ามันนะ
นี่มันแยก
เอาอยู่เอาอยู่เอาโลด
อืม
เอาซ้ำเอาได้นั่นล่ะ
มันเป็นตั้งอยู่
มันอันนั้นมันถิ่มหัวเก่า
น้อยได้มั้ย
วายุนเบียงมันคือหลายเครือ หนึ่งหลุมจะได้เยอะแค่ไหนลองดู นี่หัวใหญ่อยู่นี่อืม เนี่ยมืออาชีพในการกลกอย มืออาชีพห้าปีกลครั้งหนึ่ง
เราจะซัด ซัดขัน คัดสรร
สัดขัน
แต่หัวใหญ่ๆหัวเล็กเราไม่ หัวใหญ่
เอาไปปลูก เอาไปปลูกไว้ในสวนเจ้าของสีหัวใหญ่อยู่
หัวใหญ่เราชอบ มันแยกออกปลูกได้
อืม เดี๋ยวแยกออกฝังไว้
ด้ามเสียมใหญ่มาก แยกเอาไป
กอยป่าไม่ใช่กอยปลูก ของป่าอาหารอีสาน
ยากก็หมู่ก็ตอนปลูกนี่ละติ
อืมนอกเป็นแปลนเราก็ไม่ปลูก
หลายให้โล